เครื่องอ่านบาร์โค้ดสองมิติแบบไร้สาย Zebra ดี เอส สองสองเจ็ดแปด ทดสอบประสิทธิภาพทั้งความเร็วและความแม่นยำในการสแกน ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จาก POSPAK นะครับ ก็เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้เล่ารายละเอียดสเปคนะครับของ Zebra ดี เอส สองสองเจ็ดแปด ตัวนี้ไว้ และวันนี้นะครับก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูนะครับ ทั้งความเร็วและความแม่นยำในการสแกนบาร์โค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะมี ชุดบาร์โค้ดที่ทำไว้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย บาร์โค้ดนะครับ คิว อาร์ Code แล้วก็ Data Matrix นะครับสามแบบด้วยกันนะครับ ก็บาร์โค้ดนะครับจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ คิว อาร์ Code จะเป็น ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็ Data Matrix นะครับ ตัวนี้จะเป็นเว็บไซต์นะครับ ก็มาดูที่หน้าจอคอมนะครับว่ารวดเร็วแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ สำหรับการทดสอบประสิทธิภาพของเจ้า Zebra ดี เอส สองสองเจ็ดแปด ตัวนี้นะครับ ทั้งความรวดเร็วในการสแกนนะครับ แล้วก็ความแม่นยำในการสแกนนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ในการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านะครับ สามารถสอบถามมาได้ที่เว็บไซต์นะครับ พอสแพค ดอท คอม นะครับ ไลน์ แอด แอท พอสแพค นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม หก หนึ่ง สอง POSPAK ยินดีให้บริการครับ